สแกนดาว พราวดวง กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ฮ่าฮ่า สบายกันดีไหมครับ สวัสดีครับแม่สาวน้อย พบกันอีกแล้วครับกับกระผมซินแสหมิง หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง หรือที่รู้จักกันในนามซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย เจ้าของ YouTube Account ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย เออ <laughs> นะครับ จัดไปกับคำพยากรณ์ชะตาชีวิตในเดือนพฤษภาคมปี สองห้าหกสาม และในครั้งนี้จะเป็นของชาวลัคนาราศี พฤษภ <laughs> ชาวพฤษภจะเป็นอย่างไรในช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองห้าหกสาม นะครับ ซินแสหมิงจะมาพยากรณ์ไว้ให้ล่วงหน้าเสมอ หนึ่ง เดือนหรือเกือบเกือบหนึ่งเดือนเป็นอย่างน้อย เพราะตั้งใจให้เป็นพิมพ์เขียวเป็นไกด์ไลน์เป็นแผนที่ชีวิตให้กับทุกท่าน นะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น ดาวในตอนนี้ดีกว่าเมื่อต้นปีตั้งเยอะ ฟังอีกที ดาวในตอนนี้โคจรดีกว่าช่วงเมื่อต้นปีตั้งเยอะ เออนะครับทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นได้หายใจหายคอได้คล่องขึ้น ดาวไปอยู่ภพสุภะสองดวงไม่ว่าจะเป็นดาวเสาร์และดาวพฤหัส ดาวเสาร์ทรงคุณเป็นเกษตราธิบดี ฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภจะได้รับการสนับสนุนจากเจ้านาย การงานจะเริ่มมั่นคงยิ่งขึ้นที่ผ่านมานี่ชาวพฤษภนี่หายใจหายคอไม่คล่องนะกังวลจะตกงานนะกังวลว่างานจะมีปัญหากังวลว่าจะโดนคุยโดนแคะเรื่องงานจนมีปัญหาหลายคนนะครับไม่ค่อยสบายอกสบายใจเรื่องงานนักที่ผ่านมาเออแต่ตอนนี้ดาวเดินเข้าภพสุภะสบายใจได้มากยิ่งขึ้นแล้วนะครับ ในเรื่องของการงานเพราะว่าดาวมันเดินดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับ แต่อย่างไรก็ดีครับมันมีดาวที่ไปเดินโคจรเป็นวินาศอยู่สี่ดวงนะครับหนึ่งในนั้นคือดาวอาทิตย์ สองคือดาวพุธ สามดาวเกตสี่ดาวมนุษย์ตยู ดาวอาทิตย์นั้นนะครับเป็นดาวนะครับเจ้าเรือนนะครับเจ้าเรือนพันธุ ส่วนดาวพุธนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับและดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรเป็นวินาศ พฤษภหาเงินหาทองได้คล่องจริงแต่ก็มิวายครับอาจจะต้องเอาเงินไปอุดรูรั่วไปใช้หนี้หรืออาจจะไปกู้ยืมใครเข้ามาแล้วถึงโอกาสที่ถึงดีลที่จะต้องใช้หนี้แต่ผมว่าเป็นเรื่องน่ายินดีนะพอถึงดีลพอดีเลยก็มีเงินเข้ามาพอดีแล้วก็จะบอกว่าชาวพฤษภไม่ต้องกลัวหรอกครับยังไงคุณก็จะหมุนเงินได้อย่างคล่องตัวมากยิ่งขึ้นคือถ้าคุณผ่านช่วงต้นต้นปีช่วงมกรากุมภานะครับมีนามาจนถึงตอนนี้ซึ่งดาวมันขยับดีขึ้นมันก็ไม่แปลกที่คุณเองจะรู้สึกแฮปปี้กับมันมากยิ่งขึ้น การเงินจะขยับดีมากในช่วงประมาณวันที่สิบห้าวันที่สิบหกจนถึงวันที่ยี่สิบช่วงนั้นมีโอกาสจะมีโชคดีใครที่เป็นชาวพฤษภพยายามเสี่ยงโชคไว้บ้างไม่เสียหายนะครับพยายามเสี่ยงโชคไว้บ้างไม่เสียหายเลขนำโชคของชาวพฤษภก็น่าจะเป็นเลขหกกับเลขแปดนะผมว่า <laughs> เออเว้ย ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวนะครับดาวอังคารโคจรนะครับไปอยู่ในภพ การงานลอยกลางฟ้าอยู่ไปอยู่ในเรือนของดาวราหู ชาวพฤษภมีโอกาสจะได้เงินจากอาชีพแบบลับๆอาชีพไม่เปิดเผยเออแปลกนะครับผมบอกใบ้ไว้ให้แค่นี้ชาวพฤษภมีโอกาสจะได้เงินแบบลับๆได้เงินจากอาชีพที่ไม่เปิดเผยหรือมีคนเขาเอาโชคดีมาให้แต่อาชีพตรงนี้มันเปิดเผยไม่ได้หรือบอกใครไม่ได้หรือพยายามทำแบบลับๆจะดีเออทำแบบลับๆกลับจะได้ผลดีอันนี้หมายถึงงานที่สองนะเออนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักของชาวพฤษภนั้นมันดีสลับร้ายดีสลับร้ายมาโดยตลอดพอมันดีปุ๊บเดี๋ยวแม่งก็จะมีเรื่องจุกจิกเข้ามาอ่ะจุกจิกแป๊บนึงเดี๋ยวคุยกันรู้เรื่องอีกแล้วบ้าๆบอๆอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ชาวพฤษภแม่งเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ความรักก็จะเริ่มขยับดีขึ้นนะครับจะแฮปปี้ยิ่งขึ้นจะสบายอกสบายใจมากยิ่งขึ้น มันจะมีทุกข์ใจก็จะมีทุกข์ใจอยู่อีกช่วงหนึ่งคือช่วงประมาณวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบพูดง่ายๆคือสิบวันในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนั้นชาวพฤษภมีเรื่องทุกข์ใจสังหรณ์ใจไม่ดีหรือมีเรื่องทำให้ไม่สบายใจหรือจู่ๆคนที่มีแฟนอยู่แล้วก็ระแวงแฟนขึ้นมาอย่างนั้นระแวงแฟนขึ้นมาอย่างนั้นหรืออาจจะมีเรื่องจับผิดกันในเรื่องของโซเชียลก็ได้นะครับขอให้ระมัดระวังนะครับแล้วก็ชาวพฤษภเองอีกเช่นกัน คนโสดนะ ช่วงประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบห้าช่วงนั้นอาจจะมีคนมาชอบพอมาถูกใจ นะครับแปลกมากๆเลยครับมันเข้ามาโดยที่คุณเองไม่ได้ตั้งตัวก็ลองไปดูกันเองก็แล้วกันนะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ชาวพฤษภต้อง safety ตัวเองที่สุด ต้องระวังสุขภาพของตัวเองที่สุด ทั้งเรื่องของความเครียดและก็สุขภาพทางกาย คือช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าพฤษภาคม แล้วก็วันที่ยี่สิบหกจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดในช่วงเดือนพฤษภาคม ช่วงนี้ต้องระมัดระวังสุขภาพร่างกาย ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดี safety ตัวเองให้ดีๆนะครับ ย้ำอีกครั้ง หนึ่งถึงห้า แล้วก็ ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด นะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านโชคดี ย้ำอีกครั้งอีกเหมือนกันนะครับว่าจะมีโชคดีเรื่องเงินนะ วันที่สิบหกจนถึงวันที่ยี่สิบ ช่วงนั้นเสี่ยงโชคไว้บ้าง เสี่ยงโชคไว้บ้างจะเสี่ยงเองหรือฝากเขาเสี่ยงก็ได้ นะครับ ดีทั้งนั้นเลยนะครับ แปลกมากๆนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านโชคดีนะครับ มีความสุข เงินทองไหลมาเทมา <laughs> ไปก่อน สวัสดีครับ ครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการจะขอคำปรึกษานะครับ มีปัญหาอยากได้คำชี้แนะต่างๆที่ดีที่เป็นประโยชน์กับตัวท่านเอง นะครับ กลุ่มลูกศิษย์ของซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยนะครับ ใช้ชื่อกลุ่มว่าโหรา เก้าสิบเก้า เอช โอ อาร์ เอ แล้วก็ เก้าเก้า นะครับ คอยให้คำปรึกษาชี้แนะท่านอยู่นะครับ ด้วยศาสตร์หลายๆศาสตร์ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทย ลายมือโงเ่เฮงแล้วก็ไพ่ยิปซี ซึ่งนักพยากรณ์ต่างๆที่เป็นลูกศิษย์ผมนั้น เขามีความสามารถเป็นนักพยากรณ์กันมาหลายปี สามารถที่จะให้คำตอบบางอย่างที่ท่านอยากจะรู้ได้ ท่านสามารถขอสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับทาง ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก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  เดี๋ยวแอดมินก็จะแจ้งรายละเอียดให้กับท่านเหมือนเดิม แล้วก็จะบอกว่าแต่ละศาสตร์นั้นอาจารย์ท่านใดเป็นคนเอ่อให้คำปรึกษาอยู่นะครับ ก็จะเป็นการดูกันทางออนไลน์ ส่งคลิปเสียงพยากรณ์ให้ทางออนไลน์ ก็คือทางไลน์ของท่านนั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับ แอดไลน์ Master หมิง หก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  นะครับ แล้วก็เดี๋ยวแอดมินเขาจะให้รายละเอียดกับท่าน นักพยากรณ์หลายๆท่านนั้นมีเอ่อเขาเรียกว่าศึกษาหาความรู้กันมายาวนานจนเป็นอาชีพกันมาหลายๆปี บางคนก็เป็นคอลัมนิสต์ เคยเป็นคอลัมนิสต์ให้กับนิตยสารหลายๆฉบับด้วยกัน ความรู้แน่นทีเดียวครับ อย่าลืมนะครับ ท่านใดถ้ามีปัญหา แอดไลน์มาเดี๋ยวทางแอดมินเขาจะส่งรายละเอียดให้ และท่านก็เลือกเอาเองว่าท่านอยากจะขอคำปรึกษาจากใคร ก็จะเป็นแบบ ห้า คำถาม ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ห้า คำถาม ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ ขอให้โชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ ท่านใดนะครับที่ยังไม่ทราบหรือยังไม่แน่ใจว่าตัวเองเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ สามารถนะครับแอดไลน์นะครับไปทางกลุ่มลูกศิษย์ของซินแสหมิงเขาใช้ชื่อว่าโหราโหรายี่สิบสี่นะครับไปสอบถามลัคนาราศีของตัวท่านเองได้เลยนะครับผมจะบอก ไอ ดี ไลน์ ให้ ไอ ดี ไลน์ ก็คือ ไลน์ แอดต้องมีแอดนำหน้านะครับ H O R A H O R A แล้วก็สองสี่ทวนอีกครั้งนะครับแอดนะครับ H O R A H O R A สองสี่ นะครับไปถามเขาว่าตัวเองเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่แต่ก็มีค่าใช้จ่ายนะครับก็ว่ากันไปนะครับว่ากันไปตามสิ่งที่เหมาะที่ควรเพราะว่าเขาก็หาให้คุณแล้วคุณก็ เอาไปใช้เป็นพิมพ์เขียวเป็น guideline ได้อย่างดีแล้วก็เขาหากันแบบ manual เลยนะครับถูกต้องแม่นยำก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับขอให้ เงินทองไหลมาเทมาทุกวันขอให้มีความสุขสวัสดีครับ
ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย เจ้าของ YouTube Account ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology และการเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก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  ขอให้โชคดีทุกท่านครับ